ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณกับผม Xero 10 กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงกล่องสุ่ม artifact นะครับ ว่าประโยชน์ของมันเนี่ยมีอะไรบ้าง เอาเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็ขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะครับ โดยกล่องสุ่ม artifact เนี่ยมันจะอยู่ในโต๊ะสรรสร้างนะครับ ให้เราเนี่ยไปที่โต๊ะสรรสร้างนะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อที่3นะครับ หลอมลึกลับนะครับเนี่ยครับ ก็จะมี artifact ให้สุ่มทั้งสิ้น 14 ประเภทนะครับ 14 เซต อันแรกครับ gladiator finale ครับ เซตพื้นฐานของตัวละครที่ใช้อาวุธดาบ ดาบใหญ่แล้วก็หอกครับ อันถัดมาครับ wanderer's troupe ครับ เซตพื้นฐานของตัวละครที่ใช้ธนูและสื่อเวทครับ ต่อมาจะเป็นเซตกายภาพพื้นฐานนะครับ bloodstained chivalry ต่อมาก็จะเป็นเซต noblesse oblige นะครับ เป็นเซตครอบจักรวาลที่เน้นการเพิ่มความเสียหาย ultimate นะครับ แล้วก็ buff เพื่อนหลังจากใช้ ulti นะครับ ต่อมาจะเป็นเซตไฟฟ้านะครับ thundering fury ต่อมาจะเป็นเซตต้านทานไฟฟ้าครับ thundersoother ต่อมาจะเป็นเซตลมนะครับที่เอาไว้ลดต้านทานธาตุที่เหลือทั้ง 4 นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำแข็ง และก็ธาตุไฟฟ้าครับ ต่อมาจะเป็นเซต heal ครับ maiden beloved อันถัดไปก็จะเป็น archaic petra ครับ เป็นเซตหินนะครับ ต่อมาครับเป็นเซตเสริมโล่สำหรับตัว Main DPS นะครับ ก็จะเป็นเซต retracing bolide ต่อมาจะเป็นเซตไฟนะครับ crimson witch of flames ต่อมาจะเป็นเซตต้านไฟครับ lavawalker ครับ ต่อมาเป็นเซตน้ำแข็งครับ blizzard strayer ครับ อันสุดท้ายครับ เซตน้ำครับ heart of depth ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ artifact ที่อยู่ในกล่องสุ่ม artifact นะครับ โดยหลักการใช้งานของกล่องสุ่ม artifact เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยเลือก artifact 1เซตนะครับ ที่อยู่ใน 14 เซตนี้นะครับ ก็ให้คลิกไปที่อันใดอันหนึ่งเลยครับ อย่างของผมเนี่ย ผมคิดว่าผมอยากได้เซตไฟเนี่ย ผมก็จะไปที่เซตไฟนะครับ จากนั้นน่ะผมก็จะทำการเอาไอ้ artifact เกลือที่ผมได้มาจากการลง dungeon เนี่ยมาใส่นะครับ โดย artifact เนี่ยที่เอามาใส่ได้เนี่ยจะเป็น artifact 5 ดาวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ artifact 5 ดาว 3 ชิ้นเนี่ยสามารถใช้เปิดกล่องสุ่ม artifact ได้ 1 ชิ้นนะครับ ก็จะเป็น 3 อันต่อ 1 ชิ้นนั่นแหละครับ แล้วก็เราสามารถนำ artifact ยัดเข้าไปในกล่องสุ่มแฟกทีเดียวได้สูงสุดนะครับ 39 อันครับ หรือก็คือเราสามารถได้รับ artifact จากกล่องสุ่มเนี่ยได้ครั้งละ 13 อันนั่นเอง ทีนี้เราก็จะมาเข้าหัวเรื่องกันเลยนะครับว่าประโยชน์ของกล่องสุ่ม artifact เนี่ยมันดียังไง ซึ่งเท่าที่ผมศึกษามาอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือการลดการฟาร์ม dungeon artifact นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปฟาร์ม dungeon อะไรมากมาย ถ้าหากว่าตัวละครที่เราปั้นเนี่ยก็ใช้ artifact 1ใน 14 ประเภทที่ผมกล่าวไปนะครับ เราแค่ฟาร์ม dungeon ของตัวละครอื่น แล้วก็เอาเศษเกลือที่ได้เนี่ยมาเปิดกล่องสุ่มแฟกเนี่ยก็ได้เช่นกันครับ นั่นก็จะทำให้เราเนี่ยนำเรซินไปใช้กับส่วนอื่นได้มากขึ้นครับ อย่างเช่นตัวของเลไลหรือไม่ก็บอสรายสัปดาห์นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของความแตกต่างระหว่างการเปิดกล่องสุ่ม artifact กับการลง dungeon ฟาร์มแฟกปกตินะครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยครับ การเปิดกล่องสุ่ม artifact เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เรซินนะครับ ซึ่งด้วยเหตุผลข้อนี้เนี่ย มันทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องฟาร์ม flag 14 ประเภทนี้เลยครับ ก็แค่ไปลงดันอื่นนะครับ ดัน flag อื่นๆ แล้วก็เอา artifact เกลือเนี่ยมาใส่ในกล่องสุ่มแค่นี้ครับ ก็ได้แล้ว ส่วนถ้าว่าฟาร์มตัวละครที่ใช้ flag ของดันอื่นหมดแล้วเนี่ย คุณเอามาฟาร์มดันของ flag 14 ชิ้นนี้ต่อ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ต่อมานะครับ ข้อแตกต่างข้อที่2ครับก็คือกล่องสุ่ม artifact เนี่ยมันจะไม่มีทางออกเป็นเซตอื่นครับ เช่นถ้าเราเลือกเซต Crimson Witch of Flames ไว้เนี่ย มันจะไม่มีทางออกเป็นเซต lavawalker เด็ดขาดครับ นั่นก็จะทำให้เราเนี่ยลดความเกลือไปได้หนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือเรื่องการออกเซตไม่ตรงที่เราต้องการนั่นเอง มันก็จะเพิ่มโอกาสให้เราเนี่ยเจอของดีได้ง่ายขึ้นนะครับ เรื่องความแตกต่างของกล่องสุ่ม artifact กับการลงดันฟาร์ม flag ปกติเนี่ย ผมก็คิดว่าคงมีแค่นี้แหละครับ ส่วนเรื่องความเหมือนกันเนี่ย การลงดันฟาร์ม flag กับการเปิดกล่องสุ่ม flag เนี่ยยังมีความเหมือนกันอยู่ครับ นั่นก็คือถึงแม้ว่า artifact มันจะออกตรงเซตเนี่ย เราก็ต้องมาลุ้น off เหมือนเดิมครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมและรับฟังมาจนถึงตอนนี้ ผมจะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลย ถ้าคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ